สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tticc Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Age of Khagan เช่นเคยนะครับ ตัวนี้เลเวล เก้าสิบห้า แล้วนะครับ อาชีพ Sorcerer เท่ๆไปเลยนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องอะไรเรื่องนางฟ้าว่า เอ้ยทำยังไงถึงจะมีนางฟ้าแล้วจะต้อง มี flame เท่าไหร่นะ บางคนน่าจะทราบกันแล้วว่าต้องมี flame flame ก็คือตัวค่าตรงนี้ นะฮะจะต้องมีประมาณ หนึ่งพัน นะครับ เพื่อที่จะมีนางฟ้านะครับ สีฟ้านะครับ การมีนางฟ้าก็จะเท่ๆ มีไว้เดินตามนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะ status ต่างๆ อะไรบ้างบางอย่างนะครับ แล้วก็การจะมี flame หนึ่งพัน ได้นะครับ หลักๆก็จะอาจจะมีโค้ด item จากเกมนู่นนี่นั่น แต่วันนี้เราจะมาโชว์การหา flame จากบอสตีบอส flame นะครับ เกิดทุกๆ สาม นาทีนะครับ แล้วตี หนึ่ง ตัวเนี่ยจะได้ flame ทั้งหมด ห้าถึงเก้า flame นะครับ ห้าถึงเก้า flame ซึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตียังไงเป็นยังไงจุดเกิดอยู่ตรงไหนแต่ละเมืองยังไงนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดทั้งหมด สอง เมืองเนาะบอส flame นะครับ แล้วก็มีทั้งหมด สอง ที่ด้วยกัน แล้วก็ ก่อนจะไปดูว่าบอสเกิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับทางเกมเนี่ยจะมีกิจกรรม challenge นะครับ ชื่อว่านะครับกิจกรรม ล่าบอสทุกวันศุกร์เวลา สามทุ่มถึง ห้าทุ่มนะครับ เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาถึงวันที่ แปด ตุลาคมโดยประมาณนะครับ โดยประมาณ แล้วก็จะมี อี เอ็กซ์ พี คูณ สอง ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาเช่นเดียวกันครับ สามทุ่มถึง ห้าทุ่ม ยังไงก็รอติดตามรับชมทางด้านรายละเอียดอัปเดตต่างๆ ได้ในเพจ Official ได้เลยนะครับ Age of Khagan นะครับ อ่ะ อ่ะ นี้เราจะไปจุด เกิดบอส flame ในเมืองนะครับ อันนี้เราอยู่เมืองอะไร เมืองแรกสุดนะครับ Warcor นะ Warcor Forest อ่า เดี๋ยวเรามาล่าโชว์ให้ดูหน่อยใน stream นี้แหละครับ บอส flame เกิดทุกๆ สาม นาทีครับ จุดแรกนะครับ บอสเกิดตรงนี้นะครับ จุดที่หนึ่ง บอส flame นะฮะ อ่า ตรงนี้ครับ เขาก็จะฟาร์ม กันเป็นแบบนี้เลยนะครับ เปิด auto ทิ้งไว้ฮะ อ่า แล้วก็รอบอสเกิดนะครับ จุดที่หนึ่งนะ เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ บอส flame เดี๋ยว เอ่อ จะโชว์ร่าให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ สักสองรอบก็ได้อะว่าเป็นอย่างไง ไม่ยากครับ บอส flame ชิล หนึ่งพันเนี่ยจะสีฟ้า เจ็ดพันสีม่วง หมื่นห้าจะสีเหลืองนะครับ เดินไกลมากนะ ว้าไปไกลจริงนะ ปึ้งหนึ่ง แวบ โอ้โหย แอะ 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 Sorcerer เออ เมืองหนึ่ง ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่สองนะคิดว่า นี้นะ จุดที่สองคือตรงนี้อ่าซ้ายล่าง จุดที่สามครับอันนี้คือเป็นสารถีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกเมืองหนึ่งนะครับว่าบอสเฟมอยู่ตรงไหนนะ มันจะเมืองละสองอ่ะนะ เมืองที่สองครับก็จะเป็นเมืองที่ชื่อว่าคาราโคลัมอ่าคาราโคลัม นี่ฮะจุดที่หนึ่ง ของเมืองโคลาโคแลมนะคาราโคแลม ตรงนี้นะแดงๆซ้ายล่างเมืองนะครับอ่าจุดที่สามนะ ต่อไปครับไปดูจุดที่สี่ครับ ถ้ามีคนอยู่แล้วเราอยากทำบอสเฟมจริงก็ย้ายแนวได้นะ ปาร์ตี้กันก็หารเฟมนะ เล่นกับเพื่อนนะเล่นกับเพื่อนก็สนุกเกมนี้มันปาร์ตี้ได้ครับหลายคนด้วยนะครับ เทพเจ้านะส่วนผมพ่อมดขาวนี่ฮะบอสเฟม ตัวนี้เลยครับ เคิร์สเอตติน ตัวนี้เลยฮะ เราได้กี่เฟรมครับเมื่อกี้ ขึ้นกี่เฟรมผมดูไม่ทันเมื่อกี้เราได้สี่เฟรมเนาะโอเคบอสจะตกเลือดกับมานาหิมะด้วยนะครับเราก็เก็บซะบอสเฟรมนะตัวเมื่อกี้เลยเคิร์สเอตตินนะเดี๋ยวรอดูครับสามนาทีเกิดหนึ่งตัวโดยประมาณนะครับถ้าเอาแบบว่า ในทางปฏิบัติอ่ะเขาก็จะ auto ทิ้งไว้แล้วก็ใช้ skill อยู่กับที่ แล้วก็เปิดทิ้งไว้อะนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าอ่ะเดี๋ยวบอสมันเป็นยังไงเนาะอันนี้คือจุดที่สี่แล้วนะครับจุดที่สี่อยู่ตรงขวามือของเมืองนะตรงนี้เลย เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เนาะซ้ายล่างแดงๆนะ นี่คือจุดที่สี่อ่ะนี่ครับบอสเกิดแล้วครับเคิร์สเอสตินฮะเดี๋ยวเราลองตีดูครับ ปุ๋งหนูครับทีเดียวแตก ยางยางยางเนี่ยฮะแตกแล้ว เราก็ได้แปดเฟรมเห็นไหมขึ้นข้างล่างแปดเฟรม เห็นนะฮะ ง่ายฮะไม่มีอะไรก็ auto ทิ้งไว้ได้ครับตัวละประมาณ ห้าถึงเก้า เฟรมเนาะ นี่ฮะเดี๋ยวจะโชว์นางฟ้าให้ดูนะครับ ตัวของมังกรเทพเจ้านะตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้เฟรมศูนย์ จะเป็นสีฟ้าฟ้านะฮะ เดี๋ยวนะ ค่อนข้างจะเห็นยากหน่อยนะฮะ อ่าเห็นยากหน่อย อ่าพอเราไปล่ามาเมื่อกี้ เราก็ได้มาสี่เฟรมแล้วนะตรงเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาให้มันชัดขึ้นอาจจะต้องสีเสืออาจจะต้อง ลองไปดูอีกเมืองหนึ่งแล้วกันนะ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วสีฟ้านะครับมา นางฟ้านี่คือเรียกว่านางฟ้านะก้อนกลมๆตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน สีฟ้า เจ็ดพัน สีม่วง หมื่นห้าพัน สีเหลืองนะครับฟาร์มก็แบบเมื่อกี้เลยนะ ก็โดยประมาณประมาณนี้นะครับ วิธีการล่าบอสเฟมหลังๆอนาคตอาจจะมี status นะครับเอามีอะไรเท่ๆได้เลยนะฮะ ก็ขอบคุณมากคุณมังกรเทพเจ้าเป็นไกด์นะครับให้กับทัวร์ของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ Age of Khagan เรียบร้อยครับบอสเฟม